เมืองไทยก็มีออทัมมาบอกนี้ดีว่แล้วเอาประกาศที่มีแผลไปพักฟื้นในน้ําแช่ใบหูกวางเนี่ยไม่ใช่กิ่งไม่ใช่ก้านไม่ใช่ใบก็ต้องเป็กิ่งกา้านใบะชะใบกา้านกิ่งสวัสดีครับนีๆๆ่คือรายการยัเขียวนะครับผมปารณชาตะกุลนะครับคนสอนต้นไม้มาสักสิกว่าปีแล้วนะครับแล้วก็อยากให้ทุกๆคนรู้จักต้นไม้ความดีของมัน ความสวยของมันรู้จักให้เหมือนเหมือนกับเราที่เรารู้จักนะครับตอนนี้ผมจะเป็นพี่ยักษ์เขียวนะครับแล้วนี่คือน้องสาวของผมเองสวัสดีค่ะวันนี้ดาติโก้ค่ะเป็นคนที่ช่างสงสัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของต้นไม้ค่ะหรือทุกคนนะคะจะเรียกหนูได้ว่าน้องยักษ์คิ้วนั่นเองโอเคนะครับยักษ์คิ้วน้องยักษ์คิ้ววันนี้วันนี้มีชื่อต้นไม้มาให้ถ่ายอ่าแล้วเป็นหนึ่งในอวัยวะสำคัญของเราเลยโอ้โหอันนี้นี่นี่ ติ่งหูไม่ใช่นี่นี่ใบหูค่ะไม่ใช่เอาใบออกใบออกก็เหลือแต่ก้านค่ะไม่ใช่ก้านไม่ใช่ก้านก็เป็นกิ่งไม่ใช่กิ่งไม่ใช่ก้านไม่ใช่ใบก็ต้องเป็น um, กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งคนตกลงมาจริงๆไม่ใช่แล้วสัตว์หมายถึงเป็นสัตว์หูสัตว์อะไรฮะหูหูหมาไม่ใช่หมาหูหนูไม่ใช่เห็ดหูเก้งไม่ใช่เก้งหูควางถูกแล้วเ้ยอ่าโหก่าจะถูกนะ เกือบจะเป็นเก้งไปแล้วอ้าวอยากรู้ไหมต้นไหนต้นไหนคะนี่ฮะดูฮะดูนี่ฮะข้างหลังนี่ป้านี่ฮะูกวางต้นข้างหลังนี่เลยนะครับไปเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะยะคิ้วไปเลยครับอ้ามา น้องยาคิ้วคราวนี้มาถึงต้นกันละห้ามาดูใกล้ๆกันดีกว่านี่หันมาข้างหลังนี่จับได้เลยนะครับแล้วก็สูงขึ้นไปนี่นะครับต้นหูควางที่เรากล่าวถึงกันพี่น้องยาคิ้วรู้ไหมว่านอกจากหูควางแล้วมันจะมีหูอะไรอีกนะหูกระจงใช่หูกระจงเอ้ยเก่งนี่โอ้ยหน่อยแยกชัแนลตัวเองแล้วเนี่ยเออเออนะะนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในในใน วงเนี้ยนะในกลุ่มพวกเนี้ยก็จะมีพวกสมอด้วยนะ hmm. สมอพิเพกสมอไทยอะไรพวกเนี้ยนะฮะก็จะอยู่ในกลุ่ม oh. เดียวกันเออพวกสมอทั้งหลายเนี้ยมันเป็นมันเป็นไม้ไทยๆนะ oh. ของของเดิมไทยๆแล้วเนี้ยแต่ว่าพวกหูฮูเนี้ยมาทีหลัง oh. เออหน้าล่ะคือเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี้ยก็ได้ยินแต่คำว่าโอ้โหพอโตมาก็เป็นโอ้โู รู้แล้วว่ามาทีหลัง N เธอนี Uma> ่ก็ไปได้เรื่อยเดี๋ยวก็เป็นนักค่อมอีกหรอกไอ้ซั์นะก็ใช่แหละแต่พวกหูหูนี่มันมาทีหลังมันนำข้ามาทีหลังนะครับในข่อมของประเทศไทยแต่ว่าจริงๆแล้วพวกนี้มันมันเก่งนะอย่างหูกวางที่เราเห็นอยู่นี่ปลูกในกรุงเทพรู้ไหมว่าพี่ยักษ์เขียวเคยเห็นปลูกหูกวางนี่อยู่ริมทะเลเลยปลูกได้เหมือนกันได้เหมือนกันไม่ใช่ริมทะเลธรรมดาปลูกอยู่บนหาดทรายเลยริมทะตอนนั้นเป็นนอนนวดอยู่กาะเสม็ดเฮ้ยชิล อยู่นอนอยู่ใต้ต้นหูกว่างเลยโตได้ฮนะแสดว่ามันทนมากใช่ไหมคะทนมากแล้วที่สาคัญคือทนเคม็มเออถ้าถ้าใครทําอยู่ได้ทํารีส่งรีสอเลยไอ้พวกไม้ต้นทนทนเค็มพวกนี้นะต้องรู้จักเอาไว้บ้างก็ดีนะครับเพราะว่าได้ใช่เพราะไอ้น้าทะเลได้มีความเคม็มนอกจากน้นทะเลแล้วยังมีไอเคมที่มาจากอากาศอ,อีกนะพวงนี้ถ้าต้นไหนอย,อยู่ได้นี่คือมันเอ้ยมันทนพิเศษมีความทนเคม็มพิเศษอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีความนม่าใช้อยู่เหมือนกันนะไอ้ต้นหูกวางเนี่ยให้ดูไปนะหูกวางหูกระจงพวกนี้นะค่ะ ถ้าลึกออกเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันทรงมันจะเป็นชั้นๆขึ้นไปนะต้นไม้กิ่งจะออกเป็นชั้นๆขึ้นไปเป็นเอกลักษณ์ของวงนี้เลยเหมือนกันแล้วที่เจ๋งก็คือใบมันเนี่ยเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะมันอยู่ทางนู้นนะเป็นใบเหลืองๆอยู่อะไรเนี้ยสีเหลืองมันผัดใบเมืองไทยก็มีออเทอม์แบบนี้ดีว่าโอ้โหแบบก็เป็นมันก็จะไม่ต้องไปดูถึงเมืองนอกแค่สังเกตสิ่งรอบๆตัวนิดเดียวนะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีแดงแล้ว่วงที่ล่วงหมดต้นเลยนะ แล้วก็แดงทั้งพื้นเลยเนี่ยไม่ต้อง oh. ไม่ต้องไปเที่ยวไหนเออถึงเวลามันทิ้งใบก็มาเกิดกลิ้งถ่ายรูปกันได้ไม่ต้องไปมุงนอกเห็น<ส>ไหมฮะเป็นสีแดงเลยใช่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  mm hmm. เป็นสีแดงเลยเนี่ยพรุ่งนี้ก็ใบร่วงระยับเลยแต่คนกวาดนี่นะลุงชมนี่นะแทนแทนคนสวนแทนคนสวนคนสวนชอบชื่อลุงชมไม่รู้ทําไมเออคือลุงชมกวาดกันปวกเลยเออแต่แต่าต้นหัวฟางค่ะผัดใบเนี่ยมันจะชอบผัดใบช่วงไหนคะ่ะแต่ว่า ไอ้อหุกกวางเนี่ยก็จะเป็นช่วงแบบปลายฝนต้นหนาวและวเข้าหน้าหนาวอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าในกรุงเทพเนี่ยนะบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ค่อยแน่นอนความเจ๋งของหุกกวาออย่างนี่นมองลงไปนี่มองลงไปนี่<ร>ตกลงไปในน้ําเนี่ยน้ํามันจะเปลี่ยนเป็นสีแบบสีชาชาเยนเออ็นไม่ใช่ชาเย็นอ๋อไม่ไม่ใช่เหรอคะชาแบบชาอู่หลงเนี่ยชาแบบเออไม่ใช่ชาเย็นใส่นมมันยเงไม่ใช่อ่ะมมีอะไรอยู่พวกสมัยก่อนเขาเขา พวกเล่นปาก,กัดแต่แต่ก่อนมีคนเล่นปากัดกันแล้วก็เอาปลามากัดก <ฮา S 1> ันเพราไก่ก็เป็นแผลทำร้ายสัตว์อะไรเยอะนะเป็นแผลไม่เป็นไร <c oughs> แล้วเอาปาก,กัดที่มีแผลเนี่ยไปพักฟื้นในน้ําแช่ใบหูกฟางเนี่ยมันจะฟื้นตัวเร็วเ <c oughs> พราะอะไรรู้ไหม <c oughs> ไม่รู้ค่ะในใบหูกฟางเนี่ยมันมีสารแทนนินแทนนินเป็นสารที่ให้ความฝาดนะครับฝาดฝาดเหมือนเวลาเรากินอวุ่นฝาดฝาดหรือกินกินวายถูกๆแล้วไปฝาดฝาดแทนนินมันเยอะ อ่่าเนียแต่แทนนินเนี่ยเป็นตัวดีเลยก็คือเป็นตัวยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอเอาไอ้ปลาที่มันเป็นแผลเนี่ยแผลมันก็ลดลดอาการติดเชื้อของแผลมันมันก็หายเร็วอย่างเงี้ยเออแล้วถ้าใบหูกว้างอะค่ะที่หล่นลงสระว่ายน้ำอย่างนี้นก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะกลอยได้เลยสาไห่น้ำเนี่ยกับใบหูกว้างเนี่ยคือมันมี2ประเด็นประเด็นแรกคือใบมันใหญ่พวกใบใหญ่ต้นไม้ใบใหญ่ๆพวกเนี้ย หลนลงสาว่ายน้ำเนี่ยมันจะค่อนข้างโอเคเพราะมันเก็บง่ายลองนึกถึงถ้าเป็นมะขามอยู่ริมสาว่ายน้ำนะยับเละไม่รู้จะโอ้ไม่รู้จะแบบว่าเมนเทนเนกันยังไงเลยใช่ไหมแต่ว่าใบหูฟางเนี่ยมันถือว่าเป็นใบใหญ่ทอนเก็บง่ายแต่ทาไมไม่เห็นคนใช้ต้นหูฟางริมสาว่ายน้ำฮะมีอยู่2เรื่องหูฟางกับหูวกระจงพวกเดียวกันเป็นไงฮะรากโหดหนึ่งนะสองนะถึงใบจะใหญ่จริงแต่ร่วงทีร่วงหมดทั้งต้น ลุงชมร้องกรี๊ดเลยวิ่งร้องกรี๊ดเลยเพราะว่ามันเต็มสระว่ายน้ําไปหมดอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ค่อยใช้กระริมสระว่ายน้ําเท่าไหร่เออเสียใโดนลากทะลุทะลวงใช่ใช่อันตรายสระว่ายน้ํานี่ร่วไม่ได้เลยเจ๊งนะครับวันนี้เราลากันไปก่อนก็แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกับรายการยักษ์เขียวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด s u b s c r i b e แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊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 งด้วยนะคะ